ถึงไม่ได้ไปถึงประเทศเมียนมา หรือประเทศพม่า ด้วยความศรัทธา ในพระพุทธศาสนา ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย ได้ไป กราบนมัสการ พระเจดีย์ชเวดากองที่เมืองย่างกุ้งครั้งหนึ่ง เอาละ ยามเศรษฐกิจแบบนี้ เดินทางไปประเทศเมียนมา ยากลำบากแสนเข็ญ ลุงผอ. เอาตรงนี้แหละ นมัสการ เจดีย์ชเวดากอง เป็นพระเจดีย์ที่ศักดิ์สิทธิ์ ของคน ทั่วโลก รวมถึงเจ้าของประเทศคือ ประเทศเมียนมาด้วย วันนี้ลุงผอ. จะพาพวกเราไปนมัสการ เจดีย์ชเวดากองท่าฉางก็แล้วกันในประเทศไทย เจดีย์ชเวดากอง เกิดจากความศรัทธา ของ คนพม่าหรือว่า ชาวเมียนมาที่มาอยู่ในประเทศไทย นะระดมพละกำลังกำลังทรัพย์ ทอดกฐิน รวบรวมทรัพย์ สร้าง พระเจดีย์ชเวดากองจำลองไว้ที่ วัดมูลเหล็ก อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี สวยงามมาก องค์จริงใหญ่โตอลังการขนาดไหนลุงผอ. ไม่เคยเห็น แต่ องค์นี้ เป็นองค์ที่ ชาวเมียนมา เขาเกิดพลังศรัทธา ถึงแม้เขาจะไม่ได้กลับไปบ้านเขาก็ยังมาบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเขา เหมือนกับเดินทางไปเมืองย่างกุ้ง ว่ากันว่า พอถึงวันเวลาที่จะทอดกฐินชาวเมียนมาชาวมอญ รวมๆแล้วก็คือ ผู้คนที่หลั่งไหลมาทำงานในประเทศไทย รวมถึงชาวไทยด้วย แต่งตัวสวยงาม นะให้เกียรติสถานที่ มีการฟ้อนรำอะไรนะครับ มาทำบุญ และก็ก่อสร้าง พระเจดีย์ชเวดากองที่นี้ ลุงผอ. ก็ได้พลอยซดน้ำแกง นะไม่ได้ไปที่ประเทศเมียนมาเอาแล้ววะ นมัสการด้วยความศรัทธา ที่อาศัยใบบุญที่ชาวเมียนมาที่อยู่ในประเทศไทย ได้ก่อสร้าง ได้สร้างด้วยความศรัทธาเนี่ยลุงผอก็ได้พลอยนมัสการไปด้วยนะบนพื้นก็มีเขียนภาษา ประเทศเขานะลุงผอก็อ่านไม่ออกนะอ่านไม่ออกดูความอลังการความสวยงามนะ เป็นศิลปะตั้งแต่แรกเข้าเลยนะ สีเหลืองทองอารามตาทำให้เห็นแล้วเนี่ยสดชื่น เกิดพลังศรัทธาขึ้นมา สถานที่นี้ไม่ได้อยู่ในประเทศพม่าหรือเมียนมานะครับ อยู่ ที่ประเทศไทยนี่แหละ วัดมูลเหล็ก อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานี สามารถเดินทางจากสายเอเชียเข้าอำเภอท่าฉางก็ได้ หรือว่าเดินจากพุนพินนะเดินรถจากพุนพิน มาทางสาย ขึ้นกรุงเทพมหานครเก่าก็หรือเขาเรียกว่าสายล่างหรือสายเก่าเนี่ยอยู่ข้างถนนอยู่ริมถนน อยู่ ใกล้ๆกับโรงพยาบาล ท่าฉางนะ สามารถที่จะมาได้เลย ดูที่เขาประดับตกแต่ง นะเหลืองทองอารามตา นะน่าศรัทธาเลื่อมใส นะฉากหลัง นะไปยืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยจะเห็นต้นตาลโตนดตระหง่านยืนยงเหมือนกับพระพุทธศาสนา นะ ลุงผอไม่บรรยาย เกี่ยวกับ องค์พระธาตุองค์พระเจดีย์ชเวดากองมากเท่าไหร่เพราะว่าให้ดูกันนะข้างๆเห็นไหมเขาจะมี สิ่งที่เคารพบูชามีพระพุทธรูปปางนาคปรกตามสไตล์ของคนเมียนมาหรือพม่า นะแล้วก็มีภาษากำกับ สรุปแล้วลุงผอก็อ่านไม่ออกเหมือนเดิม แต่ว่า พลังศรัทธาไม่ว่าชนชาติไหน นะเห็นพระสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนาเนี่ย เราก็เข้าไปนมัสการด้วยความศรัทธา นะ แวะเที่ยว แวะชมความงามแวะนมัสการ องค์เจดีย์ชเวดากองไม่ต้องไปถึงย่างกุ้ง นะลุงผอก็สามารถนมัสการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะพร้อมกับชมความงามไปพลางๆถ้ามีโอกาสสักวันหนึ่งข้างหน้า ก็คงจะถ้ามีวาสนามีบุญก็คงจะได้ไปถึงที่ นะ ที่ตั้งของเจดีย์ชเวดากองที่เมืองย่างกุ้งประเทศพม่าได้หรือว่าประเทศเมียนมาในปัจจุบัน นะ ดูเขาตกแต่งนะพยายามตกแต่งให้มีไม้ดอกไม้ประดับที่สวยงาม นะครับที่สวยงาม ลุงปอผ่านไปด้วยความศรัทธา ก็แวะ นะครับแวะชมทั้งศิลปะ ที่พอเขาจะทำได้ นะครับ พอจะทำได้ก็สวยงามนะ ที่สำคัญคือ เป็น สัญลักษณ์ แห่งความศรัทธา ในพระพุทธศาสนา ของ ทั้งคนไทยทั้งคนเมียนมา นะและก็คนชาติอื่นที่ได้ร่วมการพลังกัน ในการก่อสร้างในครั้งนี้ นะซึ่งลุงปอได้มาเป็นครั้งที่สองแล้วนะ สำหรับคลิปนี้ ไม่มีสาระอะไรมากนอกจากพาพวกเราไปนมัสการ เจดีย์ชเวดากอง ไม่ต้องไปถึงพม่า นะมาอำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้นมัสการแล้ว ก็ขอให้พวกเราทุกคน จงโชคดีโชคดีและโชคดี อย่าลืมกด ติดตามและกด Subscribe YouTube ช่องลุงผอให้ลุงผอด้วยนะครับสวัสดีครับ